เจิญฟังเต๊อะนาอาวอาปี้น้อย จักไขค่าวซอยล้านนาเมืองเหนือ เจิญตึงปี้น้องเปื้อนป้องแฝงเฝือ อู้เป๋นค่าวเครือเรื่องงานโศกเศร้า งานศพงานปอยจายญิงหนุ่มเนาในบ้านเมืองเฮาเดี๋ยวนี้ ต๋ามได้หันมาไขจ๋ากล่าวจี้ บ่เหมือนก่อนกี้โบราณ สมัยก่อนนั้นเปิ้นส่งสก๋านตั้งใจ๋หื้อตานองค์คำตี้ไหว้ ปี้น้องอาวอาศรัทธาเหนือใต้เปิ้นปากั๋นไปพร้อมพัก จ้วยกั๋นหุงหาข้าวป๋าสำรับจัดเตรียมด้วยก๋านบุญ นิมนต์ตุ๊พระมาบังสุกุล ตั้งใจ๋ทำบุญฟังธรรมพระเจ้า เป๋นไพ่ไฮโลตึงยาตึงเหล้าเปิ้นบ่เอามาจัดเลี้ยง แต่เดี๋ยวนี้นามากับผิดเพี้ยนบ่เหมือนก่อนกี้โบราณ เขาจัดงานศพงานส่งสก๋านผ่ออย่างกับงานปอยหลวงเน่อเจ้า เจ้าภาพนั้นนอเหมือนบ่โศกเศร้า จัดหาเหล้ายามาเลี้ยง ตุ๊พระสวดมนต์ยังบ่เสร็จเมี้ยน ปากั๋นเลี้ยงเหล้าสุรา หวังสร้างกุศลอุทิศไปหาผู้มรณา คนต๋ายภาคหน้า ป้อยเอาบาปสูญทำบุญบังหน้า กึ๊ดผ่อเต๊อะนาปี้น้อง ตุ๊เจ้าสวดธรรมบ่ฟังกำแล้ว หนัวก้ากล่าวอู้กั๋นดัง ตึงเหล้าตึงเบียร์เอามาสู่กั๋น เจ้าภาพเสี้ยงตังไปบ่ใจ้น้อย จาวพุทธตังหลายกึ๊ดหื้อถี่ถ้อย ศพบ่ใจ้ปอยเน่อครับ ตั้งใจ๋ทำบุญหื้อผู้ล่วงลับ อุดหนุนเติมตุ้มวิญญาณ สร้างแต่กุศลละกรรมบาปหาญ บ่อั้นวิญญาณเขาจักโศกเศร้า หวังจะสร้างบุญไปแอมเติมเข้า ก๋ายเป๋นว่าเอาบาปส้น ตึงเหล้าตึงยาฆ่าสัตว์หมากล้น ก๋านพนันโดยมากมาย อบายมุขหนตางฉิบหาย แยงแว่นหลังลายเล่นไพ่กิ๋นเหล้า หมู่หุมไฮโลก็ปากั๋นเฝ้ามาเล่นกิ๋นตางเดือดซ้าว บางพ่องนั้นนาจะลาแก่ข้าวยังบ่เผิดหน้าอายคน เปิ้นตั้งศพไว้บำเพ็ญกุศล ป้อยสัปปดนมากิ๋นมาเล่น บางคนนั้นนาเสี้ยงคำเป๋นเส้น สร้อยแหวนสะเด็นย้อนไพ่ พ่องขับรถมาบ่ใจ้ว่าฮ้าย เอาจ๋ำนำเล่นพนัน ปิ๊กกลับเมือบ้านไปผิดเถียงกั๋น ย้อนก๋านพนันนั่นแหละหน้าป้า ฝ่ายเจ้าภาพงานกั๋วขายขี้หน้า เซาะเหล้าเซาะยาไว้พร้อม หาเอามาไว้เลี้ยงปี้เลี้ยงน้อง บ่ว่าใหญ่น้อยจายญิง บางคนจัดงานจ๋นเป๋นหนี้สิน ถ้าทำบุญจริงบ่เสี้ยงอย่างอั้น อย่างนี้แหละนาหลายจองหลายบ้าน มีก๋านมีงานผ่อเต๊อะ หวังจะทำดีก๋ายเป๋นขี้เหื้อ ได้แต่บาปใบ้ปาลา มาเอ็นดูคนต๋ายหมิ่งหลับต๋า ย้อนญาติกาทำบาปส่งหื้อ ยั้งเหียเต๊อะหนอ ป้อคำนักตื้อ สร้างบาปแลกบุญเลิกละ ตึงไพ่ไฮโลสุราปานะเลิกละเหียได้ตึงดี เจ้าภาพบางคนไห้ๆ หุยๆ แล้วจากงานบุญสร้างบาปบ่น้อย ใจ๊หนี้ใจ๊สินขายแหวนขายสร้อย ย้อนว่าจัดปอยซากศพ เถิงจะร่ำรวยมีบ้านมีรถทรัพย์สินมากกว้างก็ดาย ตั้งใจ๋ทำบุญส่งหื้อคนต๋ายป๊นจากอบายนรกเน่อเจ้า ก๋านกิ๋นนานาสุราน้ำเหล้าอย่าเอาสูญเลยปี้น้อง ตั๋วอาตมาไขจ๋าปากป้องย้อนหันสิ่งอั้นบ่งาม เถิงบ่มีเหล้าเขาตึงจ้วยก๋าน ปี๋ใหม่สงกรานต์ก้อยม่วนก้อยเล่น ก่อนกำจ๋าว่ามาเป๋นเส้น ขออย่าตื้อเวรเน่อครับ พิจารณาผ่อหื้อแน่ชัดว่ามันเท็จอั้นหรือจริง ม่อนมาบอกไว้ตึงจายและหญิง อู้ต๋ามความจริงกึ๊ดผ่อเน่อเจ้า ได้ไขบอกมาเอาอาแก่เฒ่าก็ได้นานเนาบ่น้อย ขอป๋งลงวางยังกำค่าวจ๊อยตี้ลิล่ำถ้อยไขมา ติดต่อนี้ไปอย่าได้ละสา ขอหื้อเอาอามีสุขเน่อเจ้า มีเงินมีคำมีน้ำมีข้าวสุขภาพดีปี้น้อง สัพพะโรคาอาพาธตุ๊กข์ฮ้อนอย่าได้มาต้องก๋ายา ก่อนกำค่าวจ๊อยล่ำถ้อยวาจ๋า ขอยั้งวางลาตะอี้เน่อเจ้า เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย